เพราะฉะนั้นโทษของการซีนาพี่น้องที่รักครับ มันมีอยู่สองลักษณะหนึ่งก็คือซีนามุซอน ไอ้นี่คนที่ เนาะถ้าบ้านเราว่านั้นนะมีลูกมีเมียแล้วเนาะมีครอบครัวแล้ว นะแต่ไปซีนากับยิ่งอื่นเลยพี่น้อง ไอ้นี่โทษตามหลักการอิสลามจริงๆก็คือฟารจูมูฮูมาอัลบัตตะตานากาลัมมินัลลอฮ์ที่ว่าอัชชัยกุวัชชัยกตุอิซาซานายาฟารจูมูฮูมา อัลบัตตะตานากาลัมมินัลลอฮ์ นะนะเชคนะผู้ชายแก่ผู้หญิงแก่ก็คือมีภรรยาเลยพี่น้องเมื่อได้ซีนานี้ ต้องขวางจนตาย คู่กุมระยำ อายะนี้พี่น้องที่รักกับข้อเรียอายะทุกมังสุกตีลาวะแต่ฮุกุมยังใช้อยู่ นะแต่การอ่านไม่มีในกุรอานแล้วนะทุกนาซักยกเลิก ในทางด้านการอ่าน นะนี่ถ้าสมัยก่อนเลยยุคบ้านเมืองปกครองอิสลามนะส่วนอาหรับนั่นแหละพี่น้องนะยุคสมัยรอซูลุลลอฮ์นั่นแหละ อ่าแต่ปัจจุบันนี้ไม่มี แต่ถ้าว่าเคยก็ตามที่ทุกโทษบนดุนยาพี่น้องครับ ไปอาคิเราะห์อัลลอฮฺตะอาลาจะอภัยให้ นะแต่ถ้าหากว่าดุนยาไม่ทุกฮัดทุกฮูดูทุกตัวที่นี้ อาคิเราะห์ก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะเอาผิด เนาะ อะไรก็ส่วนคนที่ยังไม่มีลูกเมียพี่น้องครับไม่ได้นิกานี้อ่าเป็นวัยรุ่นบุตรหลานของเราต่างๆคนแล้วแต่พี่น้อง ไอ้นี่หมายความว่าอัซซานียะตุวัซซานีนี่ฟัจลิดูกุลลาวาฮิดิมมินฮุมามิอะตะจันดะ ต้องโบยเท่าใดพี่น้อง หนึ่งร้อยครั้ง อ่านี่นั่นก็คือโทษ บ้านเรานี้มันห้ามไม้กฎหมายตัวนี้พี่น้องอ่าเลยกะ เคยจะทำอะไรก็คือ ตามอำเภอใจ เนี่ย จริงๆแล้วโทษนี้พี่น้องมีประวัตินะประวัติหนึ่งนำมาเล่าสู่พี่น้องฟัง เนาะพี่น้องคงจะได้ฟังกันบ้างแล้วแหละ ก็คือฟาร์มอาเดนฟาร์มยุติธรรมของท่านเซนาอุมารบินคอตอบรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮู ตอนที่ลูกชายของท่านคืออบูชะมะห์นี่พี่น้องทำการซีนา พี่น้องฟังให้ดีนะนี่ท่านนี้แต่เดี๋ยวนี้พายิบยกไปจ่ายไม่ทุกทีลาวเลยนู่นลูกกอลิฟะกะซีนาฮะลูกเรานับภาษาอะไรอ่าเนี่ย น่ากลัวเลยพี่น้องสื่อสารนี่เนาะกลัวว่าพี่น้อง ตีความเข้าใจผิด อ่าเลยลูกนบีนูแต่นู้อ่าพอเรารู้มากถึงอืมไอ้ที่ไม่ขึ้นเรือนู่นก็กองลูกนบีนูอ่าเนี่ยเดี๋ยวเป็นกองอ่างของพวกเราแล้วพี่น้อง ก็คือท่านอบูชะมะชื่อจริงของท่านนี่เนาะอุบัยดิลละโลกของเสนาอุมาตสองคนหนึ่งคืออับดุลลอฮ์บิลอุมาตเนาะสองก็คืออุบัยดิลละ เนี่ยซอยของท่านก็คืออบูชะมะเนี่ย อบูชะมะนี้พี่น้องที่รักทุกท่านครับโอ้ยแกอ่านกุรอานปะนี่อ่านดีอบูชะมะเนี่ยหรืออุบัยดิลละเนี่ยโดยมีริวายัตรายงานบอกว่าการอ่านกุรอานของอบูชะมะนี่เชกเช่นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นไม่ฟังว่าทางด้านความไพเราะทางอะไรต่างๆนี่อืมแต่ว่าบททดสอบของอบูชะมะพี่น้องครับแกไม่บายอยู่ปีนึงพอหายหายจากโรคภัยไข้เจ็บนั้นนั้นกะวันนั้นนั้นแกนี่ก็ไปกินเลี้ยงงานของยะฮูดีอ่ายะฮูดีพี่น้องเขาจัดงานเทศกาลเลยก็ไม่ความว่าคาดเสียไม่ได้ในงานเลี้ยงก็คือลาวเลยพี่เนี่ยกะที่ว่าแล้วบูชามาไปถึงโดยความกับว่าเนาะเกรงใจเพื่อนนั่นแหละพี่น้องอ่ะอืมเหมือนกับเราปะเนี่ยบางที่พี่น้องของเราเนี่ยแหละนะบางส่วนอยู่ในวงการตำแหน่งสูงๆสักนิดนึงเอ๊ะนะเพื่อนว่าสักอิดเลยฮะนะปะนั่นแหละแต่ของอบูชามะไม่ใช่ฮิตเลยพี่น้องอ่ะนะไม่รู้ว่าตุ่มนึงว่าเฮ้ยนึงเลยลบไม่ทุกทางทุ่งทิ้งมันนั่นเลยเดินมาเดินมาเดินมาพี่น้องคนเมานี่แหละนะมาถึงรั้วของพวกบานินนัจญาตเนี่ยไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งนอนอยู่อ่าข้าเมาข้าเลวพี่น้องว่าเนาะน้ำเมาข้าวไปเลวนี่สัตว์นั้นข้าวไปเลวนี่อากายนี่หมดพี่น้องบั่มข้าวที่นั่นซีนาอ่าข้าพอซีนากับหญิงคนนั้นพี่น้องครับด้วยกับพลังของผู้หญิงนี่แหละเนาะอีเท้านั้นก็ทางดาเลวทางทิพย์เลวพี่น้องนะแต่ว่าแรงกำลังของผู้หญิงนี่เอาไม่อยู่ชี้ข้อเสือคาดเลวพี่น้องก็เอาไม่อยู่ผลสุดท้ายเกิดการซีนาเลยหญิงคนนี้เก่งพี่น้องนะอดทนโซบ้าเนาะอดทนโซบ้าอยู่มาอยู่มาหญิงคนนี้ว่าฮ่าได้เลือดชานไม่มาแล้ววะอ่ะพิสังเกตพอเลือดไม่มาเลือดประจำเดือนไม่มาพี่น้องนางรู้สึกว่าฮ่าท้องเร็วด้านนี้เนี่ยข้าท้องเร็วนางข้าไม่โวยวายเลยนะทำพรือแล้วเนาะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตักดีให้นี่ก็อยู่ไปอยู่ไปพี่น้องกับจนกระทั่งว่าเกิดลูกอ่านี่เกิดลูกพอเกิดลูกมาแล้วนี้เนาะก็ตามซักมันก็คือตามว่ามันก็คือหลานของเสนาอุมัรเลยนะอ่าก็ยิ่งคนนี้ก็พาเด็กนี่แหละพี่น้องไปถึงปั๊บก็พาไปให้เสนาอุมัรบอกว่านี่แหละหลานของท่านเสนาอุมัรตกใจพี่น้องครับเนี่ยเสนาอุมัรนบีลคอตอบรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮูนี่คือตกใจ พอรู้ข่าวหญิงคนนี้แจ้งว่ายาอามีรอลมุมินีนนี่แหละคือหลานของท่านนี่ไซนาอุมัรร้องไห้ทันทีพี่น้อง พอสืบรู้ว่าลูกชายของท่านนี้ นะซึ่งเป็นลูกที่แกรักนั่นแหละเนาะลูกนี่เคยเคยไม่รักมั้งล่ะพี่น้อง นะแกก็ร้องไห้ออกมา ทำไมพี่น้องเพราะละอายใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาละอายใจต่อท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดมนั่นแกร้องไปดูพี่น้องอ่ะอ่าเนี่ย โบราณทาโรงนึกว่าเออนะต้องเสียดีให้เบาลาลงเลยเนาะ แต่ของซะนะมัดบิลคอตอบรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮูพี่น้องแกเสียใจจริงๆจนกระทั่งอยากโหดของแกนี่เปียกสกๆด้วยน้ำตาของท่าน ก็เอานะยิ่งคนนี้มาแจ้งพี่น้องกับท่านเสนาอุมัรก็สอบอ่าสอบสวนก่อนเลยเนาะ นะไม่ใช่เน่งๆเคยมาโตว่าเออนั่นหัวของจานนั่นเอาไปตาอันนั้นรถของจานเอาไปตาที่ว่านี่ก็หมดเลยพี่น้อง ก็ต้องสอบสวนกันก่อน สอบสวนกะไม่ฟาร์มว่ายิ่งคนนี้พี่น้องครับ ก็ลาวฟาร์มเป็นจริง แต่กลัวไซนาอุมัรไม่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 เชื่อพี่น้องเลยยิงคนนี้ว่าโอ้อามีรอนมุมินินตนไปเอากุรอานมาตา สาบานกับอัลกุรอาน อ่าเนี่ยเนี่ย นี่คงจะเป็นเหมือนกับวิธีพี่น้องชาวบ้านเรานั่นแหละเนาะนะที่เขาลาวกันว่าอย่างไรก็เออสาบานด้วยอัลกุรอานเพื่อแสดงความบริสุทธิ์เนี่ย เนี่ย เขาเลยยิงคนนี้ว่าเอากุรอานมาเลยยิงคนนี้ทำการซุ่มป้อสาบานตั้งแต่ซูเราะตุนบากอเราะห์จนกระทั่งถึงซูเราะห์ยาซีนพี่น้อง เนี่ยวัลลอฮิสาบานได้เลยว่าแก แกพูดจริง ไม่ท่านได้จบเล่มกุรอานเลยพี่น้องครับท่านซะนะอุมัรบินคอตอบรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮูกะเชื่อเลยกะยอมรับ พ่อไปเรียกลูกของของแกมานี่นะอุบัยดิลละห์หรืออบูชะมะนี่อบูชะมะก็ยอมรับว่าวันนั้นมันเมาจริงพี่น้องอ่านี่ เมานี่นะพี่น้องคนเมาโดยเจตนานี่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาชะรอเอาพิษเอาโพยเหมือนกับคนปกตินั่น เดี๋ยวพี่น้องว่าเอ๊ะจาดมันมาเมามายาเมียสามตลอดอ่า เมามาแล้วตรงเทงไม่รู้เรื่องพี่น้องอยู่หน้าบ้านกะมาโกตั้งแต่ว่าใดนี่ อืมยาเมียมันพันตลอดว่าไปเลย เตือนเตือนว่าชาก็เพื่อนบอกไม่เชื่อลาเนี่ยต้นฟังในคลิปก็ได้ว่าอัดไว้แล้ว <laughs> เออในอยู่ไม่ได้พี่น้องอาโทรศัพท์นะคลิปไว้พี่แล้ว อ่าผลสุดท้ายพัวมาถึงว่าชาโอ้เออจริงบนนี้คลิปจัดอยู่พี่น้องอะยาเมียพันตอโลรอยตอโลเวลาเมา ตกไม้พี่น้องครับตก เพราะฉะนั้นจะอ้างว่าไม่ฉันไม่มีสติอาจำไม่ได้ ชาโรเอาพิษเบอร์ทานคุณเจตนาไปดื่มเพื่อให้เกิดการมึนเมา เนาะแต่ถ้าพี่น้องไปกินเฮ็ดมาเหลี่ยมเมามายาเมียนั้นไม่พลือนะเพราะว่าไม่เจตนา เนี่ยไม่เจตนา เลยท่านซะนะมัดบินคอตอบรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮูพี่น้องครับให้เงินแก่หญิงคนนี้สามสิบดีนาร์ เสื้อผ้าสิบชุด นะปลอบฝันกำลังใจแล้วข้อฮาลานต่อหญิงคนนี้ว่าอภัยให้ลูกของแกกันและ หญิงคนนี้ฮาลานให้อภัยให้พี่น้อง อ่าเนี่ย แต่ไม่ใช่ว่าอาละอาลานอภัยเฉยๆเลยเนาะเสนาอุมัรนะจัดไปให้สามสิบดีนาร์ เนี่ย ตามจริงเสนาอุมัรแกก็ไม่ใจยังเบี้ยแต่ละพี่น้องถ้าเทียบกับโบเรานี่จนว่าโบเราลุย อืมเสนาอุมัรนี่ แต่เห็นว่าลูกไปทำเรื่องแล้วเนาะทำเพลือแล้วเนาะชดใช้ให้กับผู้หญิงเลยสามสิบดีนาร์เบี้ยทอง อ่าที่ผลิตด้วยทองคำ แต่จริงเสนาอุมัรนี่แกไม่ใช่เป็นคอลิฟะห์ที่รวยพี่น้อง <coughs> คอลิฟะห์ที่รวยก็คือเสนาอุสมานบินอัฟฟานรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุ ไอ้นี่เลยรวย แต่เสนาอุมัรบินคอตอบพี่น้องเสื้อสองตัวตัวละสิบเจ็ดสิบแปดรูของแกปะรึงรัง อืมของเสนาอุมัรนี่ เอาตัวนี้ใส่ไม้ฟาร์มว่าแห้งพอแห้งพับกับอ่าสักไอ้ตัวนี้ใส่ตัวนู้นนะสักตัวนู้นใส่ตัวนั้น สิบเจ็ดสิบแปดรูเสื้อของแกปะ ถ้ากองบัวเราก็สิบเจ็ดสิบแปดชุดแล้วพี่น้องนะอืมกองใส่ไม่ทัน เนี่ย มันมีประวัตินิดนึงตอนนั้นพี่น้องคงจำได้โลกของแกนี่ไม่รู้ว่าเคย <coughs> ตัวเล็กๆนี่นะสองคนนี้ไม่รู้เคยเนาะ ไปมักตับไปที่ก็สอนเรียนอัลกุรอาน ลบโรงลบบานมา เฮียเจ้าเฮ้อว่านะ โลกของแกนั้นเสื้อตัวนึงก็รู้สึกว่าสิบว่ารู้เหมือนกันเลยปะอืม ก็เพื่อนว่าเพื่อนโลแล้วเอ้นี่โลกอามีรุ่นมุมีนี่โลกกอลิฟ้าชาดใส่เสื้อ เสื้อรายเสื้อเก่าเสื้อเฮกนี่แหละพี่น้องอ่ะ เนี่ยจีตาม <coughs> ลบมาบอกอายะว่า เนาะเสื้อเสื้อไหมเลยฮะมันอายเพื่อน เนาะไปโรงเรียนนี่ ถึงสนาอุมัรบินกอตอบพี่น้องคารู้แล้วว่าแกคนจน แกทำงานนี่พี่น้องครับเป็นกอลิฟะเบิกใบติลมานนี่ของคลังนั้น พ่อพ่อดิบพ่อดีกับงาน ผิดกับผู้บริหารของพวกเราสมัยนี้นั่นมากมายเหลือเกินพี่น้องกับเบิกมาแล้วนี่ไปเล่ได้ไม่เข้าใบตุนมานพี่น้อง ไปข้างไหนไปเลขบัญชีตัวเองพี่ อ่านี่ ไปเล่แล้วไปสอบสวนย้อนหลังเล่พี่น้องเข้าไปเลยเหล่าช่องเบิ้นเข้าไปเหล่าห้าเบิ้นเข้าไปเลยล้านหนึ่ง อ่านี่ไม่เข้าใบตุนมานพี่น้องอ่าแบ่งบัญชีกันแล้วอืมแต่โรงนั้นเข้าบัญชีนี้เนาะโรงนี้เข้าบัญชีนู้ อันนี้ของพวกเรา แต่ซะนะอุมัรบินคอตอบพี่น้องที่รักครับ ไม่เบี้ย อีเห็นดูโลกจานโลกไปโรงเรียนไปอ่านกุรอานกับเพื่อนเนาะน่าลบโรงมาเพื่อนว่าใส่เสื้อเก่าใส่เสื้อรายใส่เสื้อแห้ง เลยซะนะอุมัรบินคอตอบนี่ไปที่ผู้รับผิดชอบดูแลกองคลังพี่น้อง ที่เบิกเบี้ยหลวงหน้าอ่าเนี่ย เออฉันทำงานเดือนหน้าไม่ความว่าเบิกเบี้ยก่อนแล้วซื้อเสื้อให้ลูก ไอ้คนที่เฝ้ากลองคลังนั้นพี่น้องดันมาถามเราว่าเฮ้เซนาอุมานอามีรอนมุมินีนฐานมั่นใจเฮ้อว่ามีชีวิตทำงานไปถึงเดือนหน้าเบิกหลวงหน้า โทษคำพูดนั้นพี่น้องครับเซนาอุมานเบรกหลากโลโจทย์ทันทีหนึ่ง เออแล้วถ้าอัลลอฮ์เอาชีวิตเสียก่อนล่ะ ผลสุดท้ายสนามบินก็ตอบพี่น้องครับบอกลูกว่าลูกเออทำพลือแล้วนะนี่แหละอัลลอฮ์ตะอาลาให้อัลฮัมดุลิลลาห์ไปแล้วอืม เห็นไหม นี่คือชีวิตของเซนาอุมารพี่น้องแกไม่ใช่มีเบี้ย เนาะแกเป็นคนยากจน อ่าแต่โบเราไม่รู้และได้จากตำแหน่งช่องตำแหน่งพี่น้องตำแหน่งที่เบี้ยหมากมากันนาว่าไม่รู้ปึ๊ดพี่น้องนะมัดจุกเรียดเป๊ก <laughs> เพื่อนข้างๆไม่รู้และนายอย่างดีก็ปั่นกันตรงซ้ำคนอืมนี่ของโบเรา นี่คอลีฟะห์โบเราพี่น้องครับ นะ เพราะฉะนั้นเซนาอุมัรบินกอตอบกะข้อฮาลานต่อหญิงคนนี้ว่าอภัยให้กับลูกของแกและ นี่คือฮักกุลอาดัม นี่คือหน้าที่พ่อแม่พี่น้องครับเคลียร์ฮักกุลอาดัม อ่า พอเคลียร์ฮักกุลอาดัมเสร็จเนี่ยเขาเรียกว่ารักลูกจริง นี่เราว่าทำใจมันแหละไอ้บ้ามันไปตั้มเอาเองมันพันนันมันพันโนนะมันรับผิดชอบจริงนั่นแหละพี่น้องแต่เซนาอุมัรนี่รักลูกของแกนี่ เลยแกจ่ายสามสิบดีนา เลขาข้อมาอับข้อหาล้านให้ยิ่งคนนี้ อภัยให้กับลูกชายของแก <coughs> ข้ายิ่งคนนี้อภัยกันลบ หลังจากนั้นฮักกุลลอฮ์พี่น้องอ่ามาฮักกุลลอฮ์ลาว เพราะฉะนั้นฮักกุลลอฮ์นี่ต้องโบยหนึ่งร้อยครั้ง เพราะอุบัยดิลละห์หรืออบูชะมะนี้ ไม่แต่งงานที่ เนาะต้องโบย แต่คนที่โบยแล้วพี่น้องครับนะคนที่โบยนี้ คนที่เขียนตีคนที่โบยของซะนะอุมัรบินกอตอบเชื่อว่ามุฟเลียนี่ มุฟเลียคนนี้เป็นทาสผิวดำ เซนาอุมัรชายให้มุฟเลียนี่พี่น้องมาทำการโบยอบูชะมะนี่ มุฟเลียว่ายาอามีรอนมุมินีนห้าคนอื่นตา ฉันนี่ถ้าโบยนี่กำลังวังชาของฉันนี่แม่ก็ทุบไม่ความว่าอูตายนั่นแหละพี่น้อง โลกฐานไม่เหลือ กำแพงปานนี้นะโบยหวดก็ไม่ว่าพังลื่นเป็นเราเรา อืมเสนาอุมัรว่านั่นเลยแล้วเอาไว้นั่นเลย อ่า ถ้าเป็นบัวโรแล้วพี่น้องเดี๋ยวก็ว่าส่งมาตรฐานอยู่แล้วโนกฎหมายส่งมาตรฐานมังของเสนาอุมัรบิลคอตอบคือมาตรฐานเดียว กฎหมายบันเราได้เลยพี่น้องนะนะไว้ครั้งบูเราเราตัดยางแท่งปามดอกนะการนั่งเครื่องบินส่วนตัวนะว่าไม่ค่อยติดไม่เจอนะถึงติดก็ไม่ความว่าอื้อนะ พี่น้องก็เข้าใจดีเลยเนาะกฎหมายที่เราร่างกันเองเนี่ยแล้วมาปฏิบัติเองนี่ ผมว่าไม่ใช่สองมาตรฐานเลยพี่น้องไม่รู้สามสี่ว่าห้ามาตรฐาน แต่ของคอลิฟะอุมัรบินคอตตอบพี่น้องครับมาตรฐานเดียวกัน แต่นาเห็นดูพี่น้องนะเพราะว่ารอยหนึ่งครั้งอย่าลืมพี่น้องครับ สิบที่แรกเพราะว่ามุฟเลียบุยไปเลี้ยวนี้อาบูชะมะพี่น้อง บอกว่าย่อเฮอปาเอออ่าร้อนเม็ดเลวร่างกายของฉันนี่ ที่บอกว่าพ่อได้เลยแหละ เสนาอุมัรว่าโอโลกที่รักเออร่างกายของปาร้อนเลือว่าทานทางไม่รู้กี่สิบเท้าอยู่เลยตีต่อไปเฮมุฟเลีย แต่เก่งพี่น้องครับเสนาอุมาตนี่ก่อนที่จะทำทำทำโทษนี่เสนาอุมาตรู้แล้ว ว่าเป็นหรือตายนี่เท่ากัน แกไปกินข้าวกับลูกแค่ก่อนเบื่อ อ่านี่นี่นี่ไม่ฟังว่านั่งกินข้าวได้เรียบร้อยสนทนานี่แหละ เออ นะเพื่อว่าได้กินรวมกันเบื่อสุดท้ายแล้วเนาะ เนี่ย ยี่สิบที่พี่น้องพอยี่สิบที่นี่ อบูชามะกะโครองต่อ ปะก้องเกลาว อืม นะเฮปาเออเฮอายอเฮอว่าผักสักเดียวถ้ายี่สิบทีนี่ให้ฉันผักให้เช้าว่าพอบายสักเดียวเดี๋ยวคอยบุยโตคอยเขียนโต เสนาอุมาตว่าเฮอนะชาวนรกนี้นะเวลาขอความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะวะตะอาลาขอผักนี่อัลลอฮฺตะอาลาก็ไม่ซาให้ผักที่ นะเฮมุบเลียตีต่อไป จนข้าถังพี่น้องเนาะเหตุการณ์ทั้งหมดทีละสิบละสิบละสิบนี้มุบเลียอ่าเซอาบูชามานิการองพอ จนข้าทางถึงมาแปดสิบที่พี่น้องครับ อืม แปดสิบที่แล้วนี่หมายความว่าขอจากปากของเกสนาอุมาตนี่เจ็ดครั้งแล้วพี่น้องเจ็ดสิบที่สนาอุมาตกะ บันเราว่าใจดำเลยเนาะ สาเหตุแต่หากโลกของฐานนี้ได้รับฮูดูดบนโลกดุนยานี่ทุกบุยเซตนี่อาเครัตปลอดภัย เนี่ย อาเครัตปลอดภัย พอที่ที่แปดสิบซาว่าอายอเกนี่เสนาอุมัรใจไม่อ่อนแล้วเอออบูซามะกะโคโรงบรรดา นะบรรดาอะไรล่ะพี่น้องซอฮาบะซอบัตนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า ช่วยเลี้ยงกับยกเกที่ เนาะว่าพ่อได้เลยแหละน่าเกือบจะทนไม่ไหว แต่ขณะเดียวกันท่านซะดามัดบินคอตอบอกกับซอบัตเล่านั้นว่าท่านไม่เคยได้ยินหรือที่อัลลอฮ์บอกว่าวะลาตะกุซกุมบิฮิมารอฟะตุงฟีดีนิลละ คนที่ซานีซานียะห์นี่พี่น้องหญิงชายที่ซีนานี้อัลลอฮฺตะอาลาห้ามเมตตาสงสาร อ่าเนี่ย เมื่อรู้ว่าเขาซีนานี้พี่น้องครับอัลลอฮฺตะอาลาไม่อนุญาตให้เราให้ความร่วมมือ เนี่ยเลยกตีต่อไป จนกระทั่งครบ เก้าสิบที่อาบูชามะห์ให้สลามอำลากับ บรรดาซอฮาบะห์ หนึ่งร้อยครั้ง พออบูอาพอมุฟลิฮ์ว่างไม้ครบหนึ่งร้อยครั้งปั๊บ ไซนาอุมัรบินคอตตอบพี่น้องครับ ข่าวไปถึงไปเลย ผลปรากฏว่า อาบูชะมะห์เสียชีวิต อ่าเนี่ยเตกาได้เตาบัตพี่น้องสำนึกผิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่แน่นอนเหลือเกินนะไอ้ฮูดูดการโบยบนโลกดุนยาบ้านเมืองเรานี่ทำไม่ได้เลยพี่น้องนะ อ่าตาปะไปโบยกับปะตาปะอยู่คุกพี่น้องอ่าเจตนานาฆ่าโลกอืม ทำเพื่อแล้วพี่น้องที่นั่นล่ะ นะกะเตาบัตอิสติกฟาร์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฮักกุลลอฮ์และเคลียร์นะฝ่ายเถ เขาโทก อ่า ทำการซีนาอ่า แต่ในอยู่เบื่อไม้พี่น้องไม่รู้เคลียร์อะไรพี่น้องว่าเบื่อมันซีนาเบื่อมันย่อมันตั้งสองฝ่าย อืม อ่าฮักกุลลอฮ์ลายัสกุตุบิตรอดินนัสนะฮักกุลลอฮ์นี่มาเรโดกันไม่ได้พี่น้อง นะไม่ใช่ฮักกุลอาดัมเพราะฉะนั้นซีนาสรุปพี่น้องถามว่า ฮักกุลลอฮ์หรือฮักกุลอาดัม เออซีนานี่ ไปซีนากับภรรยาก็สมมติพี่น้องอะ ถ้าฮักกุลอาดัมนั้นต้องไปขอมาอับขอฮาลานต่อสามี ถ้าหากว่าไม่มีสามีนี้มีผู้ปกครองต้องไปขอมาอับขอฮาลานต่อผู้ปกครอง ถ้าฮักกุลลอฮ์ เตาบัตระหว่างเรากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตรงนี้อุลามะเองมีความเห็นที่ขัดแย้งแตกต่างกัน กลุ่มหนึ่งยึดถือว่าการซีนาพี่น้องเป็นฮักกุลลอฮ์ แต่ส่วนใหญ่ของอุลามะยึดถือว่าซีนาเป็นฮักกุลอาดัม เพราะฉะนั้นต้องไปขอมาอับขอฮาลานต่อสามีก็ เอ๊ะผมว่านาไม่หานมึง <laughs> นะ อ่าไปขอมาอับขอฮาลานกำพอดีแล้วเนาะอืมไอ้โนก็ คัดลำกลองตั้งไว้แล้วนะ ราเกะราคาอยู่แล้วไม่รู้ว่าเคยซาซานให้ลุ่มอยู่มาตะมาก็ฮาลานหานาว่าไม่หันปล่อย นะหรือไปข้อตีปามันพี่น้องอ่ะเออก็พอดีเลยผมว่านาคำยาน ด้วยเหตุนี้เองท่านอิหมัมกอซาลีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาบอกว่า ตากลัวมุดรัตที่จะเกิดขึ้นถึงกับชีวิตนี้นะกาอนุโลมให้ไม่ต้องไปเลยแหละข้อหมาปะมันนั้นสามีมันนั้นซานาว่าตะลบบานไม่ถึงกันเนาะประเมินเล่เลย นะอภัยให้และกาทำการอิสติฆฟาร์ตอบัตต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ นะเราท่านทั้งหลายพยายามขอดุอาให้เราท่านทั้งหลายลูกหลานของเราปลอดภัยจากเรื่องการซีนาอย่างสิ้นเชิงเพราะไม่มีอะไรดีเลยพี่น้องครับ ถึงแม้ว่าคอลิฟะห์ผู้นำ เสนาอุมาตนี่ลูกรักของแกยังทำผิดบาปซีนาพี่น้อง เราก็เก็บเกี่ยวสิ่งที่ดีจากกิสซอประวัติดังกล่าว เนาะอย่าพาไปใช้ในหนทางที่ ผิดวัตถุประสงค์เลย อ่าโน่โลกเสดาอุมาตก็ซีนาโลกเราก็เกิดซีนามั่งปลือได้ล่ะอ่าเราก็ปล่อยปนี้ไม่ใช่ เนาะแต่หวังว่าจากประวัติดังกล่าวคงจะเกิดผลประโยชน์แก่พี่น้องทุกท่าน